ครับวันนี้พบกับKruNuนะครับกับรายการภาษาพาเที่ยวนะครับ วันนี้KruNuพามาเมืองลำปางนะครับ สถานที่แรกวันนี้เลย สถานที่ที่หลายคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับใครผ่านไปผ่านมาที่ลำปางเนี่ยแวะมาที่นี่สักนิดหนึ่งนะครับ เป็นวัดเก่าโบราณ อายุกว่า สองร้อย ปีแล้วนะครับ ชื่อว่าวัดข่วงกอง เดี๋ยวมีอะไรที่สวยงามไปพบกันด้านในครับ ครับผมมาพบกับทางเข้าวัดเลยนะครับ สถาปัตยกรรมนี้นะครับสร้างมาใหม่นะครับ ซึ่งเดิมนั้นเนี่ยสร้างเมื่อเกือบ สองร้อย ปีที่แล้วสมัยครูบาศรีวิชัยนะครับ นักบุญแห่งเมืองล้านนานะครับ ทางเข้านะครับศิลปะเป็นแบบทางล้านนานะครับ เป็น วัดที่สร้างจากไม้สักทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นมาทราบเรื่องของประวัติของวัดคร่าวๆก่อน วันนี้เรื่องของภาษาเนอะครูนุแนะนำในเรื่องของภาษาละกันนะครับ ในเรื่องของชื่อวัด คำว่าข่วงกอมนะครับข่วงกับกอมเป็นสองคำที่มาผสมกันนะครับ เป็นภาษาถิ่นอ่าที่ผสมกันจัดเป็นคำผสมเนอะข่วงนะครับในภาษาถิ่นของล้านนาเนี่ยหรือภาคเหนือ เขาหมายถึงลานที่กว้างๆนะครับ ที่อยู่หน้าวัดน่ะหรือหน้าสถานที่ต่างๆลานกว้าง ส่วนคำว่ากอมนั้นเนี่ยมาจากชื่อของพันไม้ชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าต้นกอมในอ่าหรือทางภาคเหนืออาจจะรู้จักในชื่อว่าก้อมส้มนะครับ หรือคนภาคกลางเรียกต้นพลับพลา แล้วก็มีภาษาถิ่นอื่นมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวัดว่าสวยงามแค่ไหนเชิญตามKruNuมาครับ ครับผมนี่ลานกว้างๆนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่าข่วงนะครับ ในภาษาถิ่นภาคเหนือนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับนะที่เป็นลานกว้างเนี้ย อ่าเรียกว่าข่วง ส่วนกอมก็คือพันไม้ชนิดหนึ่งนั่นเอง มีลูกเล็กๆนะครับ เป็นผลไม้มีรสเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะครับ คาดว่าแถวเนี้ยในอดีตคงมีต้นกอมเยอะนะครับ ในบริเวณหน้าลานแห่งนี้นะครับ และสองด้านนะครับจะเป็นศาลาลายนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยศาลาลายก็คือศาลาที่รายล้อมรอบพระอุโบสถนั่นเองนะครับ เราเรียกว่าศาลาลายนะส่วนด้านหน้าของเราทุกคนที่เห็นอยู่ ตรงนี้นะครับก็คือพระอุโบสถไม้สักทองทั้งหลังเลยนะครับ ซึ่งบูรณะขึ้นใหม่นะครับจากชาวบ้านเมืองปานแห่งนี้นะครับ ด้วยแรงศรัทธานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในดีกว่านะครับ ตามมาเลย บานประตูไม้สักนะครับ เป็นรูปดอกพุดตาล ทั้งบานเป็นไม้ชิ้นเดียวเลยนะครับ สองด้านของประตูนะครับ อ่า นี่ระหว่างเดินเข้ามานะครับ บรรยากาศด้านในก็เป็นแบบล้านนาสวยๆนะครับ เป็น อ่า แนวของล้านนาธรรมชาติ ริมฝาผนังก็จะใช้อิฐนะครับ เป็นอิฐประกอบกับไม้ แล้วก็มีภาพพุทธประวัตินะ ตั้งแต่ภาพแรกนี้เลยนะครับ อ่า ที่พระพุทธเจ้าประสูตินะ อ่า นะครับ แล้วก็ ทรงออกผนวดในภาพต่อไปเห็นไหมครับ อ่า ส่วน ด้านนู้นนะครับ ทางด้าน ซ้ายมือตามมาเลย ก็จะเป็นภาพ ปฐมเทศนาในด้านซ้ายมือสุดเลยนะครับ และก็มาที่ภาพ ทรงดับขันธปรินิพพานนะครับ นี่ภาพนี้นะครับ อ่า หลังจากในแล้วก็ส่วนพระ ประธานของโบสถ์นะครับ ก็จะมีศิลปะแบบ ถ้าKruNuดูไม่ผิดด้านในก็เป็นแกะสลักจากหินธรรมชาตินะครับ น่าจะเป็นลักษณะของพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์หรือเปล่านะครับ ด้านใน องค์ที่อยู่ด้านบนนะครับ อ่า เพราะเป็นศิลปะล้านนาเนี่ยมักจะนิยมพระพุทธรูปที่เป็นพระสิงห์นะครับ หรือพระพุทธสิหิงค์ในภาคกลางนั่นเองนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็พบกันใหม่ในสำหรับคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามเรื่องภาษาพาเที่ยวนะครับ ในคลิปของKruNuด้วยที่ให้ความรู้ด้านภาษากับการท่องเที่ยว วันนี้ลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ